สื่อต่างประเทศ
ยายา
ก็คือสู้ไทยไม่ได้แล้ว
no no
ฟังไม่ฟังฟังจะไม่ออกแล้วเนี่ย
เอาเมืองคานเลยค่ะหนังเราชนะเมืองคานมาเลย
ค่ะ หุย หนังไทยเราชนะค่ะทุกคน จาก 2,000 เรื่องค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนผู้สร้างแล้วก็ หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost ด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ขอทุนสร้างและอยู่ใน process การทำงาน 7 ปีอะค่ะ แล้วจนมีวันนี้ได้ก็ภูมิใจค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนสิ่งเริ่มต้นเป็น foundation เริ่มต้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีน้องๆ หรือแบบผู้กำกับหรือว่าคนสร้างหนังเอาหนังไปฉายแล้วก็หนังไปแข่งกันเยอะๆนะคะ
แต่ใหม่รับบท
อยากให้คนไทยไปเยอะๆมากๆเลย
แต่ใหม่รับบทเป็นเครื่องดูดฝุ่นด้วยเหรอ
ใช่แม่หนูใหม่รับบทเป็น ในเรื่องอะค่ะ ก็คือเป็นใหม่รับบทเป็นผี เออไม่ผีก็ตายเล่นอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะสองอย่างคือใหม่รับบทเป็นผีที่ไปสิงในเครื่องดูดฝุ่นค่ะ แล้วก็ได้กลับมาช่วยเหลือสามี เพราะว่าสามีก็อยู่ในยุคที่มีฝุ่นในอากาศเยอะอะค่ะ ก็เรื่องราวเป็นประมาณนั้น